สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้ก็พบพ้อกับบ่าวต้อม ชาแนล อีกเช่นเก่าเช่นเคยครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวต้อมได้เมนูเด็ดๆ มาฝากพี่ฝากน้องอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งนะพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้สิเป็นผัดเผ็ดบักหอยครับ บักหอย หอยยั่วๆ เป็นจั่งใดครับพี่น้อง ผัดเผ็ดบักหอยทะเล มา เทลงเลย นี่ ขวดกระทะเนาะ ผัดเผ็ด ผัดเผ็ด ผัดเผ็ดหอยทะเลครับ หอยจูบทะเล โอ้ มื้อนี้ก็ได้เมนูเด็ดมาฝากพี่ฝากน้องแล้วเด้อครับ พี่น้องเด้อ สุดยอดครับพี่น้อง เมนูเด็ดๆ แซ่บๆ มาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่าครับ บ่มีอันแกงมื้อนี้ มีผัด มาฝากพี่ฝากน้อง โอ้ เป็นจั่งใดครับบาดนี้ มา บักหอยก็สิเป็นลักษณะนี้ครับ นี่บักหอย บักหอยดากเกี้ยว หอยก้นเกี้ยวทะเล ภาษาอีสานบ้านหมู่เฮาก็ว่าบักหอยจูบทะเลครับ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆ นำบ่าวต้อม สุดยอดเลย ตัวนี้ก็ผัดเผ็ดมาแล้ว เข้าท่าครับ บ่เว้าหลาย มาพี่น้องมาบัดนี้ แซ่บจนเลียมือเด้ อาสิว่าแซ่บจนเลียมือ ผักบุ้งครับ สำหรับผักกับผักแกล้มก็สิเป็นผักบุ้ง มื้อนี้ได้มาแต่ผักบุ้งเนาะ มันค่อยเข้ากันกับผัดเผ็ดบักหอย มาเบิ่งครับบัดนี้ บักหอยนี่ก็สิเป็นบักหอยตัดอันก้น ตัดก้น ต้องจูบกิน มา บ่เว้าหลาย กินนำกันครับ มาเด้อ มาเด้อ พี่น้อง สุดยอดครับ ผัดเผ็ด บ่ออกครับตัวนี้ บ่ออกก็จิ้มเอา พี่น้องเคยเห็นบ่ครับ เนื้อมันเป็นแบบใดนี่ เนื้อมันเป็นแบบนี้ครับ สุดยอดครับ เมนูผัดเผ็ดหอย หอยนี่ก็สิมีชื่อว่าหอยเดือยไก่ครับ เอิ้นได้หลายแบบหลายแนวเนาะพี่น้อง บางคนก็เอิ้นหอยเดือยไก่ บางคนก็เอิ้นหอยก้นเกี้ยว บางคนก็เอิ้นหอยจูบทะเล รสชาติก็แซ่บครับ บักหอยบ่ได้จิ้ม บักหอยจูบของแท้ครับ หอยจูบของแท้ตัดก้นมาแล้ว จูบเป็นจูบ พี่น้องผู้ใดบ่เห็นซี้นมัน นี่ซี้นมันแบบนี้ครับ เผ็ดๆ แซ่บๆ สีสันเด็ด ผักบุ้งก็จะเป็นผักบุ้งกรอบ ผักบุ้งกรอบแกล้มผัดเผ็ด ผัดเผ็ดหอย ผัดเผ็ดหอยทะเล บ่ได้หาได้ง่ายๆ เด้อครับพี่น้อง อยู่ในทะเลน้ำลึกครับ ผัดเผ็ดทะเลน้ำลึก รสเด็ด มาแต่ทะเล ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง แซ่บหลาย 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 แซ่บหลายจนสมัครเนาะ หอยจูบ เหงื่อไหลไคลย้อย แซ่บๆ มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ นำกัน มื้อนี้ก็มากินผัดเผ็ดบักหอย มากินผู้เดียวครับ สายร้อนเป็นมือกล้องให้ ทีมงานบ่าวต้อม ทีมงานเปิดพัดลมให้นะ ผัดเผ็ดทะเลนี่มันฮ้อนคักเนาะ ผัดเผ็ดทะเล หอยจูบทะเล แต่ว่าบ่ได้จูบอยู่ทะเลครับ ออกมาแล้วครับพี่น้อง ยั่วๆ ตัวใหญ่ๆ ดูดดากมัน แจ่วผักบุ้งกรอบ เผ็ดร้อน พี่น้องผู้ใดฮู้ชื่อบักหอยนี่ก็คอมเมนต์มาบอกบ่าวต้อมหน่อยเด้อ สำหรับบ่าวต้อมก็ฮู้ชื่อว่าบักหอยเดือยไก่ แล้วก็บักหอยจูบทะเล แล้วก็บักหอย หอยก้นเกียว บ่าวต้อมฮู้สามชื่อครับ หอยจูบทะเล จูบอีหลีครับ ออกมาแล้ว เด็ดครับเมนูนี้ ทั้งเด็ด <coughs> ทั้งเผ็ด ทั้งฮ้อน ทั้งแฮง ฝากพี่น้องไว้เด้อ บ่าวต้อม ชาแนลครับ สุดยอด สำหรับเมนูผัดเผ็ดทะเล สุดยอดครับพี่น้อง หลายๆ ไข่หน่อยครับ เป็นไงเนาะพี่น้อง มักบ่เมนูนี้ คันมักก็กดไลค์ คันใช่ก็ว่ากดแชร์เด้อ สำหรับเมนูนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ พบพ้อกับบ่าวต้อมอีกในเมนูหน้าครับ ว่าสิมีเมนูเด็ดๆ มาให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกคือเก่าครับ ไป เมนูนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ